เจ้าชานมอย่าสร้างความเดือดร้อนให้แม่นะรู้ไหม อยู่นิ่งๆห้ามซนนะ เอ๊ะเจ้าหมาตัวนี้หนวกหูนะเนี่ยเงียบๆหน่อยได้ไหมแม่หนวกหู กิ่งเอ้ยมาดูลูกหมาตัวเองหน่อยพามันไปเล่นหน่อยลูกแม่หนวกหูมากเลยเนี่ย
โกรธค่ะแม่
โอ้ยตายแล้ว ซนจริงๆเลยนะเนี่ย ล้างจานเสร็จแล้ว ตายแล้วอี อุ้ยตายแล้วก้อนใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย กิ่งลงมาเดี๋ยวนี้ลูกกิ่งลงมาเดี๋ยวนี้มาเช็ดอึหมาชนมให้แม่หน่อยสิ
โกรธค่ะแม่
เร็วๆเดี๋ยวนี้เลยมันเหม็นมากเลย
มาเช็ดให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋ออะไรนะให้แม่เช็ดให้ไม่ได้ลงมาเช็ดเดี๋ยวนี้ เบื่อจริงๆเลยถ้ารู้อย่างเงี้ยไม่ซื้อให้หรอกนะเนี่ย อีอะแหยงจริงๆเลยเนี่ย ทำไมต้องมาเป็นหน้าที่ของแม่ด้วยล่ะทั้งๆที่ตกลงกันแล้วว่าจะเก็บอื้อเอง อยู่นิ่งๆไม่ต้องสร้างปัญหาอีกนะ ไม่ต้องมาอ้อนแม่เลย เจ้าหมาชนมเอามาฉี่ใส่โซฟาแม่แบบนี้ไม่ได้เลยนะออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปเดี๋ยวนี้ไป ออกไปออกไปเดี๋ยวนี้เลยอู้ตายแล้วไม่น่าเอามาเลยเนี่ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะวุ่นวายไปหมดเลยกิ่งมาเช็ดฉี่ให้แม่เดี๋ยวนี้
แม่เช็ดให้หน่อยค่ะ
โอ้เป็นหน้าที่แม่ที่ไหนล่ะมันเป็นหน้าที่ของเธอลงมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นแม่จะเอาไอ้หมาตัวนี้ไปทิ้งถังขยะเดี๋ยวนี้นะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะแม่
ไหนบอกว่าจะดูแลหมาเองไงตั้งหลายอย่างแล้วแม่ต้องทำให้แทนหมดเลยนะเนี่ยเช็ดฉี่แล้วก็ซักโซฟาให้แม่ด้วยเข้าใจไหม
โอเคค่ะแม่
เราเล่นอะไรคุยกับแม่ดีๆ
โอเคค่ะแม่
ทำให้เรียบร้อยให้แม่โมโหทั้งแมวทั้งคนเลยนะ ถ้าวันนี้ไม่เสร็จแม่จะเอานะถ้าวันนี้ทำความสะอาดไม่เสร็จแม่จะเอาไปปล่อยวัดแล้วนะไอ้ชนม
มันไม่ใช่แมวนะแม่ แม่มันไม่ใช่แมวมันคือหมา
โอเคแม่พูดผิดโมโหอยู่รู้ไหม โมโหจริงๆเลยอ่ะแม่ละเหนื่อยจริงๆเลยไม่น่าพาไปซื้อมาเลย
ใช่ก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ แต่หนูมันขี้ให้แม่นะ ใช่ไหม ดูเลยเห็นไหม ไม่มีเลยนะคะ
โอเค โอเค เช็ดแล้วก็ดีละ แม่ไปละพักผ่อนดีกว่าเหนื่อยเหลือเกิน
ขนมพักแอเล่น เตียงสีแบบนี้นะ น่ารักจริงๆเลย